ฉันบอกเธอกี่ครั้งนะว่าฉันจะเป็นคนดูแลเธอเองเธอไม่ฟังฉันเลยยังไง
ไม่อะเราไม่อยากมีปัญหากับวา
ไม่มีแล้ววาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันซะหน่อย
นี่ไอ้แม็ก แกเลิกยุ่ง เลิกสร้างปัญหาให้กับลี่ได้แล้ว ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันรักลี่ ฉันจะดูแลลี่เอง
แล้วแกคิดว่าแกเป็นคนที่ชอบลี่คนเดียวเหรอ
แม็ก
ไอ้แม็ก แกพูดแบบนี้ หมายความว่า แกก็ชอบลี่เหรอ
เออ ไม่ใช่ฉันไม่ได้ชอบลี่แต่ฉันจะบอกแกว่าตอนเนี้ยลี่เป็นของฉันเว้ย
แค่คุณครูสั่งให้แกเป็นคนดูแลลี่อ่ะ ไม่ได้แปลว่าลี่เป็นของแกด้วย และอีกอย่าง แกเองก็เพิ่งจะมาคุยกับลี่เมื่อไม่กี่วันนี้ ทำไมแกต้องมายุ่งวุ่นวายกับลี่มากขนาดนี้ด้วยวะ
ฉันรู้จักลี่มาก่อนแกอีก
หมายความว่าไง
ใช่จริงๆด้วยฉันสงสัยมานานแล้วแม็กใช้เฟซที่ชื่อว่าคนลึกลับคุยกับเรามาตลอดเลยเหรอ
อะ หมายความว่าไงเนี่ย
ใช่ ฉันเองแหละฉันคุยกับเธอมาตลอด
แม็กแม็กทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
นี่สรุปแกชอบลี่จริงๆเหรอเนี่ย
เออฉันก็แค่อยากจะทักไปคุยแกล้งเธอเล่นเฉย
อ๋อ แกสมัครเฟซ แกล้งคุยกับลี่เพื่อที่จะปั่นหัวลี่เล่นเนี่ยนะ
เออ
จริงเหรอแม็ก แม็กแค่แกล้งเราเล่นเหรอ
เออ อืมก็จริงดิฉันก็แค่แกล้งเธอเล่นแค่นั้นแหละตลอด3-4 ปีที่ฉันคุยแชทกับเธออะฉันแค่อยากจะปั่นเธอเล่นอะ
ไอ้แม็ก แกนี่มันชั่วจริงๆเลย
สุดท้ายแล้วอ่ะชีวิตของฉันอ่ะมันก็ไม่เคยมีเรื่องดีเลยสินะ
ลี่ มีดีลี่ เราไง เรารักลี่อ่ะ คือเรื่องจริงนะ
<laughs> ล็อก แต่เราอ่ะ รักล็อกได้แบบเพื่อนแค่นั้นจริงๆนะ
ลี่
ขอโทษนะล็อกขอบคุณทุกอย่างที่ล็อกเคยทำให้เรานะ
ไม่
และต่อจากเนี้ย
นั่นโอบกอดไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้ฉันมีเธออยู่
ทั้งสองคน ได้โปรดให้ฉันอยู่คนเดียวเถอะนะ
แต่มันไม่ใช่แค่
ลี่
ฉันขอละ
ไม่ได้มา
ให้ฉันอยู่คนเดียวของฉันเถอะ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ยายลี่ขี้แตกได้ข่าวว่าเมื่อวานน่ะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเลยต้องไปนอนวัดเหรอ
ใช่ฟอร์ดมีอะไรอีกไหมอ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกฉันได้ข่าวมาก็เลยอดสงสารเพื่อนร่วมห้องไม่ได้อะ
ไม่ต้องมาสงสารฉันหรอกฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิฉันอุตส่าห์จะยื่นข้อเสนอดีๆให้เธอนะ
ข้อเสนอข้อเสนออะไรอ่ะ
ก็ในเมื่อไม่มีเงินน่ะเอาจริงๆหน้าตาเธออะ มันก็พอได้หุ่นก็สวยผิวพรรณก็โอเคอยู่นะเอาเป็นว่าฉันใจดีจะจ่ายค่าเช่าบ้านให้เธอ2 เดือนแลกกับคืนเนี้ยเธอไปหาฉันที่บ้านแล้วกันนะ
นี่ฟอร์ดทำไมฟอร์ดพูดกับเราแบบนี้อ่ะ
เอ้ยทำเธอหน้าอาชีพเดียวกับแม่เธอไม่ใช่เหรอ
แม็ก
เอ้ยไอ้แม็กเหรอ เอาไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย นี่แสดงว่าไอ้แม็กมันไม่ดูแลเธอแล้วเหรอแบบนี้ก็สวยดิ
ฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วสรุปจะเอาไงจะไปบ้านฉันไหมเนี่ยไม่งั้นน่ะไม่มีที่นอนนะ
เอ้ยอะไรกันน่ะ
ไอ้ล็อกอีกอะไม่ไอ้แม็กก็ไอ้ล็อกแกสองคนนี่เป็นอะไรกันนางลี่นักหนาเนี่ยฮะแกจะมาเป็นพระเอกปกป้องมันอีกแล้วเหรอ
เออเปล่าหรอกคือพอดีฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะตามฉันมานะ
เอออะไรวะมีอะไรคุยกับฉัน
เออตามมาก่อนเลยนะ
ขอบใจนะล็อก
อยู่นี่นี่เองหยุด หยุดนะเยลี่
เฮ้ยมีอะไรอีกละวะ
เพราะเธอคนเดียว
ฉันไปทำอะไรให้เธออีกอ่ะ
ทำดิเธอไปทำให้แม็กไม่ยอมกลับมาคืนดีกับฉันยังไงล่ะและยังไม่พอฉันได้รู้ความจริงแล้วว่าที่แม็กเลิกกับฉันน่ะก็เพราะว่าไปชอบเธอ
บ้าน่ะ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงฉันน่ะเพิ่งรู้จักแม็กแค่ไม่กี่วันเองนะ
แม็กอะเล่าฉันฟังแล้วแม็กกลับมาคืนดีกันเถอะนะ
นี่ว่าฉันบอกเธอเป็นร้อยร้อยรอบแล้วนะว่าฉันน่ะไม่มีวันกลับไปคืนดีกับเธอแล้ว
แล้วเราทำอะไรผิดอ่ะอยู่ดีๆแม็กก็มาบอกเลิกเราอ่ะ
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่แค่ฉันไม่รักเธอแล้วอ่ะ
แล้วแม็กไปรักใคร
เอ้ยเรื่องนั้นน่ะเรื่องของฉันเธอไม่ต้องรู้หรอก
ถ้าแม็กไม่ยอมบอกอ่ะฉันก็จะไม่ไปไหนฉันก็จะตามตื้อแม็กอยู่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยก็ได้เธออยากรู้มากใช่ไหมตอนที่ฉันคบกับเธอ ฉันสมัครเฟซใหม่ไปคุยกับ ลี่
ฮะ นางลี่เนี่ยนะ
ใช่ ตอนแรกก็แค่จะทักไปปั่นเล่นๆน่ะเห็นว่าเป็นคนโดนแกล้งง่ายแต่พอได้คุยไปสักพัก ฉันก็รู้สึกชอบเธออะฉันเลยคิดว่าฉันบอกเลิกเธอดีกว่าเพราะตอนนั้นฉันก็ไม่รักเธอแล้วอ่ะ
งั้นก็แสดงว่าตอนเนี้ยแม็กก็ยังชอบมันอยู่งั้นเหรอ
อืมใช่เธอรู้งี้แล้วอ่ะต่อไปอ่ะก็เลิกยุ่งกับฉันแล้วก็กลับบ้านไปแล้วล่ะฉันต้องไปหาลี่
ไม่ ไม่จริงอ่ะ
หืมฉันเล่าขนาดนี้แล้วอ่ะเธอยังมีหน้ามาบอกว่าไม่จริงอีกงั้นเหรอ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันต้องเสียแม็กไปให้กับผู้หญิงแบบเธอเนี่ยมันน่าอายขนาดไหน
นี่แม็ก ชอบเราจริงๆเหรอ
ใช่ดิ ฉันเองก็เพิ่งรู้ว่าคนที่แม็กไปมีเรื่องด้วยเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา เป็นทุกคนที่แกล้งเธอตลอดเลย
ฮะ แม็ก
อ้าวเฮ้ย จะไปไหน
พวกนาย ขอยืมหน่อย
เอา อะไรเนี่ยนี่เธอนี่มันห้องดีเจประกาศเสียงไปทั่วโรงเรียนนะเธอไม่ใช่ดีเจจะเข้ามาได้ไงออกไป
ฮัลโหล ฮัลโหลแม็ก
เอา เอา
แม็ก แม็กได้ยินเราไหม
เอาเอ้ย
แม็กยังอยู่ที่โรงเรียนไหมอะแม็ก
พูดกับใครเนี่ย
เราตามหาแม็กไม่เจอเลยอะแม็กอยู่ที่ไหนอะแม็ก มาหาเราหน่อยได้ไหม
เอา
เรามีเรื่องจะคุยด้วยอะ
โอ้ย
นี่ดีเจก้าขนาดนี้ละจะพูดอะไรก็ปล่อยให้นางพูดไปก่อนเถอะ
เออเออจะพูดอะไรก็รีบพูด
เออ
เอาพอให้พูดอ่ะก็พูดดี
แล้วฉันต้องพูดอะไรอะ
โอ้ยก็พูดอะไรที่เธออยากจะพูดอ่ะ
ที่ฉันอยากจะพูดงั้นเหรอ
อ่ะไม่พูดก็ไปเลยไป
เอ้ย พูดพูดพูด
งั้นก็ไม่ไหวรีบพูด
คือว่าตอนนี้เสียงของฉันคงจะออกไปทั่วโรงเรียน หลังจากที่ฉันออกจากห้องนี้ไป ฉันเองก็ไม่รู้ว่าฉันต้องเจออะไรบ้าง ฉันไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้เลย แต่มันก็เป็นเพราะฉันตามหาแม็กไม่เจอ แต่ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับแม็กมากๆ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงทำให้ฉันมาที่นี่ และ ทั้งสองคนก็บอกให้ฉันพูดในสิ่งที่ฉันอยากจะพูด ฉันอยากจะบอกว่า ฉันก็ชอบแม็กนะ
เธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็นใครคนนั้น ที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันฉันเป็นของขวัญที่แสนดี
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ยแม็กจ๋าฉันชอบแม็กนะ <laughs> แกได้ยินไหมแกได้ยินไหม
เขาก็ได้ยินกันทั้งโรงเรียนอ่ะเพื่อน
ใช่ไหม <laughs> ได้ยินทั้งโรงเรียน <laughs> กามากเลยนะเธอเนี่ย <laughs> ใหญ่ลี่ขี้แตก
พวกแก หยุดล้อลี่ได้แล้ว
ไอ้แม็ก
เออแม็ก
นี่ พวกแกสองคนอ่ะออกไปจากห้องนี้ก่อนและเฝ้าข้างล่างไว้ด้วยอย่าให้ใครขึ้นมาถ้าเกิดมีใครขึ้นมาได้แกเจอดีแน่
เออ ก็ได้วะไป
แม็ก แม็กมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
จะไม่มาได้ไงอ่ะก็เธอเล่นไปประกาศชื่อฉันทั่วโรงเรียนซะขนาดนั้นอ่ะนี่เธอรู้ไหมฉันอายนะเว้ย
เออฉันขอโทษนะแม็ก ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ฉันขอโทษนะ
ฉันอ่ะอายมากๆเลย แต่ ก็ดีใจมากๆด้วย
เออเอ
ไม่ต้องมาเออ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 เลย ชอบฉันเหรอ
เออเออ
บอกว่าห้ามเออไงชอบฉันเหรอ
เออก็แม็กชอบเราก่อนนี่
อ่ะเอ้ยใครบอกเธอว่าฉันชอบเธอก่อนอ่ะ
ก็วาเล่าเรื่องที่แม็กบอกวาให้เราฟังอ่ะ
อ๋อแต่ เธออะก็เป็นคนบอกรักฉันก่อนนะ
เอ้าก็เพราะว่าฉันรู้ว่าแม็กชอบฉันก่อนนี่
ก็จริงฉันชอบเธอก่อนจริงๆแต่เธออะเป็นคนบอกชอบฉันก่อน
เอ้า
ยายบ้าต่ออย่างเนี้ยอย่าไปประกาศออกไมค์แบบนั้นอีกนะ
เอออืม
ถ้าจะมาบอกรักอ่ะก็บอกกันต่อหน้าเข้าใจไหม
เออ อืม
และต่อจากเนี้ยฉันจะไม่เป็นคนดูแลเธออีกแล้ว
เอ้าอืมเข้าใจแล้ว
แต่จะเป็นแฟนเธอแทน
ฮะบ้าน่ะ
จริงๆดีใจอะดิได้เป็นแฟนฉันน่ะ
อืมไม่ดีใจอ่ะไม่เอาไม่อยากเป็นแฟนแม็กอ่ะ
อ่ะเอ้ยเธอไปประกาศบอกรักฉันอีกนะ
ก็แค่ไปบอกว่าชอบเฉยๆอ่ะไม่อยากเป็นแฟนสักหน่อย
เอ้ายายบ้านี่มันได้ที่ไหนกันเล่า
อืมไม่เอาอ่ะยังไงก็ไม่อยากเป็นแฟนแม็กอ่ะ
เอ้ย
แค่เพียงมีเธอ
ยายลี่ ยายบ้ากลับมานะ
อะไรที่เธออุ่นใจไม่ว่าจะนานเท่าไรบนทางที่มันแสนไกล ให้สัญญาว่าจะทำให้เธอสุข และยิ้มได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลอะไรตั้งแต่มีเธอวันนั้นทุกสิ่งที่มันหมุนไปก็สั่งให้เธอยิ้มได้